เก่งเนาะ ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
เป็น
หนูก็เลยมาขุดร่องน้ำที่สวนนะคะ
ก็ช่วงนี้เป็นฤดูฝน น้ำขังเยอะ
หนูอยู่ชั้นไหนคะนี่ หนูอยู่ชั้นอะไรครับ ฮะ
สองทับสาม
อนุบาลสาม หนูอยู่อนุบาลสามเหรอครับ
ใช่
โอ้ ใส่ชุดแบบนี้เหมือนตัวโตเป็นผู้ใหญ่เลยเนาะ
เป็นกำนันด้วยได้ไหม
<laughs>
หนูสัตว์เดินลูกกิ้งกือ
ฮะ
หนูสัตว์เดินลูกกิ้งกือ
เหรอ
แต่มันไม่เหมือนกิ้งกืออะหางหางขาวๆ
จับ
ไส้เดือนหรือเปล่า
ขุดขยับไปเรื่อยๆเร็ว
นะ <laughs> ใช้แรงงานเด็กหรือเปล่าวะเนี่ย
อะไรใช้แรงงานเด็ก
ฮะ
เด็กมีแรงก็ผู้ใหญ่อีกนะ
ขยับขับไปเรื่อยๆ อะไรใช้แรงงานเด็กเข้าใจผิดแล้ว
เหรอ <laughs> นี่เป็นการฝึก
สมาธิ
ฝึกฝน ฝึกสมาธิเหรอ เรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ใช่ไหม
การขุดดินเพื่อทำแปลงอย่าโดนหัวนะลูกนะ
อย่าขุดยกสูง
ถ้าขุดร่องน้ำได้ก็ กะว่าโตขึ้นก็จะให้เป็นชาวนาอย่างสมบูรณ์แบบ
ทำไมว่า
เพราะว่าตั้งใจเรียนมากขยันเรียนมาก ชอบจับจอบจับเสียมมากกว่าจับปากกาเหรอลูก
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ถ้าจับปากกาจะไม่เหงื่อแตกนะ เลือกเอาจะเอาอะไรดี กัปตันจะเอายังไงคะ
อาป้าทำไมหนูขุดแล้วดินมันเป็นสีดำอ่ะ
อ๋อมันมีขี้วัวกลบอยู่ในข้างในไงลูก
มันมีปุ๋ยไงครับ
จับจอบแล้วรู้สึกยังไงครับพี่กัปตัน
รู้สึกเมื่อยไม่
แล้วจับปากกาเมื่อยไหมครับ
เหรอ
ไม่เมื่อย
แล้วปากกาจับปากกาเหงื่อแตกไหมครับ
แต่ปากกาไม่เหงื่อแตก
แล้วหนูชอบแบบไหนอ่ะ
ครับผม
ชอบแบบ
ชอบจับปากกาหรือว่าชอบจับจอบ
อืม
ชอบแบบไหนครับ
ชอบจับ จอบแล้วก็ปากกา
ชอบสองอย่าง เหรอ
ถ้าจับจอบกับปากกาเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม เกษตรทฤษฎีใหม่ลูก
รู้จัก
คือต้องวาง
รู้จักการเอาตัวรอดใช่ไหม
ใช้ปากกาวางแผน หนูชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างจอบกับปากกาลูก
ชอบ จอบ
โอเค
ชอบจอบ ปากกาไม่ค่อยชอบเหรอ ทำไมครับ
เขียนแล้ว เขียนแล้วเหงื่อแตก
ฮะ กินแล้วเหงื่อแตก แล้วขุด
ที่เหงื่อแตกเพราะอะไรลูก
ขุดดินไม่เหงื่อแตกเหรอ
เพราะถูกกดดันเหรอลูก ถูกไม่เรียวเหรอ
ขุดดินไม่เหงื่อแตกเหรอครับ
เหงื่อแตกก็นี่ไงเด็ดมาแล้วเนี่ย
แล้วมันสนุกกว่าจับปากกาเหรอ หรือยังไง
แต่ปากกาไม่ได้โดนไม่ได้โดนแดด
สนุกไหม จับปากกาไม่ได้โดนแดด แล้วจับจอบจับเสียมนี่โดนแดด หนูชอบอันไหนมากกว่ากันนะ
ชอบ อืมชอบปากกา
ชอบปากกา ตกลงชอบปากกา แต่จับจอบนี่
ปากกาเขียนง่ายกว่า
โอ้ปากกาเขียนง่ายกว่า ตกลงชอบเรียนหรือว่าชอบเล่นน่ะ
ชอบเล่น แต่หนูชอบเขียน
โอ้ รู้ยังว่า ควรจะทำงานแบบไหนดี
ทำงานแบบขุดดิน
หืม
แบบไหนสบายกว่ากัน
แบบไหนสบายกว่ากัน
จับจอบหรือจับปากกา
จับปากกา
โอเค รู้เรื่องแล้วนะ
แล้วควรจะ
จับปากกาเสร็จก็ได้พัก
อืม
แล้วจับจอบได้พักไหม
ทำไม
ก็ขุดยาวอีกไปถึงนู่นเลย
ทำงานทำงานแบบไหนใช้แรงน้อยกว่ากันจับปากกาหรือจับจอบ
จับ จับจอบแรงกว่า
จับจอบใช้แรงมากกว่า และจับปากกาล่ะครับ
จับปากกาใช้เบา
เบา แล้วหนูชอบอันไหน
ชอบปากกา
ชอบปากกา
แต่ถ้าจับปากกาต้องตั้งใจอะไรนะ ตั้งใจอะไร
ตั้งใจเขียน
ตั้งใจเรียน
อือฮึ
แล้วจับจอบต้องต้องทำยังไง
จับจอบก็ต้องขุดเร็ว ก็ต้องขุดให้ยาวไปถึงนู่นเลยเจ้าเหนือแต่
จับจอบเนี้ยคือคือตั้งใจเรียนไหม มัวแต่เล่นใช่ไหม หนังสือไม่อ่าน
หนังสือไม่อ่านใช่ไหม
เล่นอย่างเดียวการบ้านไม่ทำ ต้องจับจอบนะ
เข้าใจไหมครับ ถ้าอยากจับจับปากกาอยากทำงานสบายๆก็ต้องตั้งใจเรียน แต่ถ้าอยากจับจอบก็เป็นไงครับ
มาดูน้องกัปตันจะเลือกจับจอบหรือจับปากกา
จับปากกา
โอเค จับปากกาใช่ไหม โอเคครับ ต้องตั้งใจเรียนนะครับ เข้าใจไหมครับ ไหน หันหน้ามาสิ เหงื่อตกขนาดไหน
เหงื่อตกถึงพื้นเปียกหมดเลยน่ะ แฉะหมดแล้วพื้นน่ะ
<laughs> หนูเหนื่อยแล้วครับ
วันนี้วันนี้สวัสสวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs>